วันนี้วันเกิดทำไมต้องเจออะไรแย่ๆวะ แม่งกูลืมเปิดไมค์ OBS ดีจริง เนี่ยคนดูผมซื้อไปแล้วอ่ะโอ้โหกูลืมเปิดคลิปอ่ะไม่ใช่กูลืมเปิดไมค์อ่ะ โอ้ ก็นี่นะครับ pre-order มาใหม่ก็คือ ice wall นะครับเป็น ice wall สีขาวนะครับก็นี่นะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับคนดู 1,000 เพชรนะคนดูโอ้มันมีชุดโคตรสวยแม่ง ice wall โคตรสวยผมพูดรีวิวไปแล้วว้าว โอ้นี่นะครับสำหรับไอวอลเดี๋ยวผมจะพาไปดูโอ้วันนี้ก็วันเกิดอ่ะโอ้โหอย่าเพิ่งเยินหนี นี่นะครับ ice wall ค่อนข้างที่จะสวยเลยครับสำหรับของ ice wall เนี้ย สวยมากอ่ะจริงๆแต่ว่าผมแม่งอัดเก็บไปแล้วอ่ะ ถ้าเทียบกับสองอันนี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็พวกนี้ สีเขียวสีอะไรเนี่ยแล้วมึงจะเชิญกูหาพ่อมึงกันเยอะขนาดนี้นะ ไม่ไหวแล้วนะ คือ ice wall ผมมีทุกลูกอะทุกแบบทุกรูปทุกสไตล์ยกเว้น ice wall ตรงกลางนะครับก็ผมชอบที่ชอบที่สุดคือ ice wall เขียวแล้วก็ ice wall สองอันเนี้ยคือผัดกันใช้นะครับผมจะลองไปเล่นให้ดูนะครับในโหมด 4v4 นะครับอันนี้กูเปิดไมค์แล้วนะ ผมจะลองไปจัดหัวคือแบบมันจะล็อกหัวมันจัดหัวนี่นะครับผู้ดูสำหรับ ice wall ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมซื้อมาก็ลูกเนี่ยมันจะเป็นลูกสีออกแดงๆนะครับผมจะลองตั้งให้ดูเลยนะครับผู้ดู นี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่ ice wall จะประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับพอดูนี่เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะสำหรับหน้าของ ice wall นะครับคือมันเท่มันเหมือนนินจาแล้วก็กลางอยู่อย่างเงี้ยมันพอแบบเรากำลังจะไปฆ่ามันอะไรประมาณเนี้ยโอเคแต่ตอนนี้ขอยิงก่อนแล้วกันคนดูเพราะดูดิผมรีวิวรีอะไรไปหมดแล้วแล้วมันก็แบบ ไฟล์ผมลืมไม่นั่นเสียงอะดีจริงๆเลยอะใต้วอลด้านหลังครับ step นี้ได้เรื่องแน่นอนฝรั่งชอบต่างประเทศชอบครับนี่ไอวอลด้านหลัง โอ้เกือบตาย อันนี้ผมบอกเลยว่าเจอตึงจริงๆนะครับเพราะว่าเจอกับลูกแคนตัวเองเนี่ย นี่ไงทะเลาะเฮ้ยมันจะรู้ไอ้วอล บอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้ยิงไก่ในแรงสี่ไม่ได้ยิง พวกในแรง 4v4 นะครับคุณดูคือมันเจอแบบตึงจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบยิงเหมือนช่องอะไรนะที่ยิงไก่แล้วก็ภาคอ่ะ
First blood.
มันลุกขึ้นมาละ ล้มแล้วล้มแล้ว อะไรล้มยิงเท้าได้ผมยิงเท้าได้ไง โหล้าอีกละ ตาย โอ้โคตรอิ่มอ่ะตอนนี้ดูดิไอ้บอลแม่งโคตรเท่อะคนดูจริงๆมันสวยมากเลยแต่ถ้าไม่ได้สวยกว่านี้นะครับถ้ากูรีวิวไปแล้วทีเดียวได้นะครับจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับคนดูนะก็ประมาณนี้นะครับทางด้านของไอวอล เอาตรงนะผมมีความลับใหม่ไอวอลนี่ล็อกหัวเนี่ยไอวอลเนี่ยโป้ง เอาเซฟปัญหาเฮเป้งนั่งยิงแบบป้างนั่งตั้งมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับไม่ต้องโชว์เยอะนะครับแค่ยิงตั้งไอวอลมันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่า ไอ้ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเลยคนที่แบบพากแล้วก็เอามาลงอะครับแต่ว่าพี่นิวดายของผมหรือว่าพี่นนท์เนี่ยคือไม่พากเลยนะครับเล่นสดตลอดเลยนะครับผมคือผมไปเห็นเขาเล่นสดมาละคือแบบโคตรโหดแต่ก็ไม่ได้ครึ่งผม <laughs> อันนี้คือผมเล่นสดนะผมจะหันให้ดูนี่ มายิงดีกว่าเราจะพูดแอคอาร์สมาร์ทด็อกเยอะว่ะมันมาซ้ายตัวหนึ่งมาขวาตัวนึง อันแน่ว่าคุณไม่รู้นะ ล่มไปที่หนึ่งตัว มันอยู่ข้างบนครับคนดู ผมจัดเองผมจัดเองจัดหัวมันเอง นี่ไงนี่ไงเขาเรียกยิงดักงาเขาเรียกยิงดักงาไม่ยิงโดนหัวเลยยิงโดนตัวอย่างเดียวเลย โปร นี่ไงตรงนี้มีคนให้ผมยิงอยู่ แต่ตึงมีอันนี้คือไม่ได้ยิงแบบว่า ยิงไก่นะคนดูอาจจะโดนจัดหัวหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวนะครับแหลก โอ้ย ลงใต้วอลโคตรเร็วมันฟักไม่บุกูจอบแม่งเลย เห็นไหมเขาเรียนเก่า นี่ไงนี่ไง คือต้องเล่นเจาะไอวอลไงไม่ชอบตายวอลปิดตัวกันเวลามันจะตายแต่ว่าถามว่ามันคล้ายๆวอลข่าวไหมมันถ้าดูแบบว่าไม่ดีนี่คือก็คล้ายๆเลยนะคนดูแต่ว่าถ้าดูลายแบบว่า กลางเนี้ย โคตรเท่มันเหมือนแบบโคตรขึมมาแบบว่าเหมือนเรากำลังจะไปฆ่ามันอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ที่ผมนำ2-0ละผมบอกเลยว่าโคตรตึงมันฟักไม่ตึง เมื่อกี้แพนด้าก็เก็บ3อะครับแพนด้าทูก็เก็บ3อะครับคนดูอุ้ยโคตรตึง ตั้งขาผู้แม่ง <laughs> ตั้งขาผู้แม่งเลยอ่ะ ตั้งขาผู้แม่งกัน <laughs> มันพีได้ป่าวะเฮ้ยทุกคนดูต้องสังเกตหมวกผมไว้นะครับเพราะว่าถ้าเจอจริงๆเนี่ยมันยิงแป๊บเดียวหมวกก็หายแล้ว เนี่ยมึงอาจจะหมวกหายกูบอกเลยมาดิ สวยลมละ ไหนอีกวะ มันอยู่ทางนู้นนะครับมันอยู่ทางขวากันหมดเลย What the fuck my pro มันน่าจะตั้งไอ้วอลเป็นตัวเองนั่นไงผมว่าละ นี่คือมือถือนะมาตั้งไอ้วอลเป็นตัวเองโคตรเร็ว เดี๋ยวเรามันออกมา เนี่ยจัดไปหนึ่งทีเวลายิงคนตายแล้วมันชอบไปนั่นวะคนดูมันชอบแบบยังไงวะมันแบบมันก็จะกระตุกอะมันเป็นโรคอะไรไม่รู้นะในคอมมันชอบกระตุกอะ มาผมจะเล่น MP ให้ดูแล้วกัน โอ้คนดู ความสวยงามของมัน ดูนะผมจะให้ดูความสวยงามของมันนะ ดู โอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ผมบอกเลยเท่สุดแล้วนี่ทำไอ้วอลมาผมให้ใช้2อันนี้นะสำหรับเอาความสวยก็คือไอ้วอลสีเขียวแล้วก็ไอ้วอลสีนี้นะสีขาวสวยสวยมาก ตาย ตึงงานนี้
First blood.
ก็ไม่หัววะ ยิงแต่ตัวเลย อยู่ไหนวะ เจาะเลยละกัน ไอ้บอกเขาแล้ว จะตายเนี่ยสวยนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะตัดหัวให้ดูทีหนึ่งนะมันไม่โดนหัวเลยมันจะตัดหัวไม่โดนเลยคนดูจะ 5-0 หรือเปล่าครับทางด้านของ ถามว่าพวกมันเล่นกันเป็นไหมพวกมันก็พอเล่นกันเป็นนะครับ คือไม่ได้เอาง่ายคือไม่ได้ยิงไก่แรงโกอ่ะแค่นั้นแหละ รู้ไว้แค่นี้นะครับ ไม่ใช่ไก่แรงโกเลยแรงโกก็ตึงนะครับก็เอาตัวคือไม่ได้ยิงผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่เหมือนช่องอะไรเนาะที่ภาคแล้วก็ยิงผู้เล่นใหม่คิดไม่ออก มาสิ สังเกตหมวกกันนะไว้ดีๆนะครับคนดูคือหมวกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแตกกันหมดเลยนะครับเวลายิงกัน เนี่ยมันเจ็บนะ มันเกือบแตกว่ะแต่มันไม่แตก ไปฟักไมโปร ตัวหนึ่งว่ะ เอา เฮ้ย โดนได้ไงวะ เขาโดนยิงหัวโดน อ๋อโอ้โห ดูนะครับดูเขานะครับโอ้โหดูดิโอ้ไอเข้มจะตายบอกขังกูเพื่อโอ้ตายแล้วไม่ได้50ว่ะคุณดูไม่ได้50ว่ะเกมเนี้ย มา ขอจัดหัวทีดิ ขอจัดหัวทีดิ ไอวอลผมแม่งสีโคตรเหมือนไอวอลขาวเลย แต่ความสวยเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยจัด มันไม่มีโดนหัวเลยวะ เอาเฮ้ย ล้มมาแล้วครับเกิดอาการการล้มเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ยังไง คือมันโคตรเกะกะเลยไอ้วอลเนี่ย มาดิ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวหัวว่ะ ทำอะไรต้องคิดไวๆทำอะไรต้องคิดไวๆ ทำอะไรต้องคิดไวๆน้องชายตึกกว่าตัว หัวแตก หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เอาแล้ววะหนึ่งหนึ่งวะมาดิ มาดิ มาดิคุณเข้าวงมาสิ มาดิมาตรงนี้เลยมาดิ ไอคนนี้มันเน็ตปิงวะ หัวแตกไปดีหัวแตกไปดีหัวแตกไปดีวินว่ะ5-1ครับคนดูจัดหัวไป1เม็ดคือช็อตเมื่อกี้กูยิงได้ไงวะกระโดดปั๊บแจะเข้าหัวเลยคนดู ก็เขาท่าดีว่ะเขาท่าดีคนดูเขาท่าดีสวยสำหรับวอลนี้เท่าที่ผมแนะนำ สวยมากๆแต่ถ้าคลิปกูไม่ ลืมเปิดเสียงจะสวยมากๆไม่โทษใครครับกูโทษตัวเอง <laughs> โง่ไม่รู้จักดูนะครับคนดู สวยจริงนะไอวอลนี้ดูดิโหโคตรงดงาม พระราม7ผมบอกเลยถ้าเทียบกับไอวอลนี้ไอวอลนี้กูกด หัวในโป้ตีนให้แล้ววันนี้ผมไม่ชอบเล่นมันไม่รู้ทำไมเนี่ยไอวอลผมเล่นแค่2อันเนี้ยที่ผมชอบนะ2อันเนี้ยคือลายเนี้ยสวยกว่าสวยกว่าเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของไอวอลใหม่แล้วก็ pre-order ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับ 1,000 เพชรอาจจะเป็นของ rare นะสำหรับของไอวอลเนี้ยเพราะว่าไอวอลมันไม่ค่อยเอากลับมาขายอยู่แล้วแหละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอของขวัญวันเกิดแค่วันนี้วันที่28นะครับเป็นวันเกิดของผมเลยขอของขวัญวันเกิดแค่ คนดูกด subscribe กดติดตามมาตลอดไป อยู่กับผมไปนานๆแล้วก็ผมขอล้าน sub ก็ทำไม่ได้เองนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ขอบคุณมากคนดูที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ เอางี้ขอได้ไหมคนดู ถ้าคนดูดูอยู่วันเกิดของผมผมขอแค่20,000ไลค์สักคลิปหนึ่งนะครับ คือ20,000ไลค์ ประมาณนี้นะครับ ขอ20,000ไลค์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดแชร์นะครับ ผมขอแค่รู้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนานๆ